สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้นะคะครูนุชมาตามสัญญานะคะนำเสนอ กระทงแบบวิทย์วิทย์นะคะ เป็นอย่างไร ติดตามชมกันเลยค่ะ คำถาม ทำไม ต้องลอยกระทงคะนักเรียน สงสัยไหม นั่นก็เป็นเพราะว่าการลอยกระทงเป็นประเพณีไทยที่สืบทอดต่อกันมาอย่างช้านาน แล้วก็จัดขึ้นทุกปีด้วย เราอาจจะไปลอย สมัยก่อนอาจจะลอยข้างนอกนะคะ มีตามแหล่งน้ำ หรือตามที่เขาจัดให้ลอย แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้อาจจะลอยที่บ้านก็ได้นะ ครูอยากจะให้นักเรียนสังเกต ในคืนวันเพ็ญค่ะ เพราะลอยกระทงนั้นจะจัดในคืน วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 พระจันทร์เต็มดวง ปรากฏการณ์นี้น่าสนใจมาก นักเรียนลองดูว่าวัน ลอยกระทงนั้นพระจันทร์เต็มดวง แล้วครูอยากให้นักเรียนสังเกตต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง อาจจะ ไปเรื่อยๆ นักเรียนจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของพระจันทร์ จากเต็มดวงค่อยๆเว้าแหว่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปจนครบ เต็มดวงอีกครั้งหนึ่ง ไปลองสังเกต ถ้ามีโอกาสนะคะ ลองสังเกตดู แล้วก็น้ำเขาเนี่ยในช่วงวันลอยกระทงเนี่ยน้ำจะโอ้โห สูง ถ้าใครอยู่ริมน้ำนะคะจะรู้เลยน้ำเต็มตลิ่ง ก็เลยมีการนำดอกไม้ธูปเทียนแล้วสิ่งของที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ย บางคนอาจจะตัดเล็บตัดผม ใส่ลงไปในกระทงเพื่อเป็นการขอขมาแม่พระคงคานี่เป็นความเชื่อนะคะ ทีนี้คำถามอีกคำถามหนึ่งค่ะ ทำไม กระทงจึงลอยน้ำได้ เรียนสงสัยไหมคะ การที่กระทงสามารถลอยตัวอยู่ในน้ำได้ก็เนื่องมาจากว่า วัสดุเนี่ยค่ะที่เรานำมาใช้ทำกระทงนั่นแหละ มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ ในเมื่อเขามีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะคะ และน้ำก็มีแรงที่จะดันวัตถุเนี่ยให้ลอยขึ้นมา เราเรียกเจ้าแรงนี้ว่า แรงลอยตัวหรือแรงพยุงนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนึกถึงเรือเนาะ ทำไม เรือลอยน้ำได้หลักการเดียวกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนจะประดิษฐ์กระทง อยากจะให้เขาลอยได้ นักเรียนก็ต้องสร้างกระทงหรือสร้างวัสดุที่จะทำเป็นกระทงเนี่ยให้มีลักษณะโค้งๆนะคะ ยิ่งโค้งมีขอบ สูงขึ้นมาเท่าไหร่ก็จะลอยตัวได้ดี ลองสังเกตดู ไปลองทำดูนะคะ วิทยาศาสตร์ต้องทดลอง จะสังเกตเห็นได้ว่า ต้นกล้วยนะคะที่นำมาเป็นกระทงเนี่ย ทำไมลอยได้เนี่ยเหตุผลก็เพราะว่าลองไปเฝ้าสังเกตในลำต้นสิคะ ต้นกล้วยเป็นพืชใบเลี้ยง เดี่ยวเก่งมากค่ะนักเรียน ต้นกล้วยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวที่ลำต้นของเขาเนี่ยก็จะไม่ใช่ไม้เนื้อแข็ง เพราะฉะนั้นผ่าไปแล้วก็จะมีช่องว่างอยู่มาก ไอ้เจ้าช่องว่างนี่แหละ ทำให้มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจึงลอยน้ำได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นในปีนี้ นะคะถ้ามีโอกาสได้ทำกระทง ก็นักเรียนนะคะควรจะใช้วัสดุธรรมชาติ มองหาดูที่บ้าน ต้นกล้วย เปลือกแตงโมมีไหมหรือว่าเปลือกผลไม้บางอย่างนะคะกะลามะพร้าวหรือวัสดุที่ย่อยสลายได้ง่าย ก็จะช่วยให้การลอยกระทงสร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด นี่แหละค่ะกระทงแบบวิทย์นะคะ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยต่อไป เรียนหาข้อมูลได้ตามที่คุณครูนำเสนอได้เลยนะคะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ตัวอย่างกระทง ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมก็จะมี ดังภาพมีหัวปลีมี กรวยไอศครีมนะคะมีข้าวโพดพองๆมีถั่วฝักยาวมีผักนะคะ มีดอกบัวมีใบตอง มีอย่างอื่นอีกไหมลองมาดูเลยค่ะ หัวปลีนะคะหัวปลี อะไรเอ่ย แก้วมังกรเก่งมาก กะลามะพร้าวนะคะ กระทงเปลือกข้าวโพด มะละกอหัวไชเท้า ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องไปทดลองลอยก่อนนะคะประดิษฐ์แล้ว ลองคิดดูที่บ้านเรามีอะไรเรียนอาจจะนำมา ทำได้ ตัวอย่างเทียนหอมกะลามะพร้าว ขนมปังขนมข้าวโพดอบกรอบ ที่ได้จากอินเทอร์เน็ตนะ เขาทำดีๆมาให้เราก็นำเสนอให้นักเรียนดู ทีนี้กระทงแบบวิทย์วิทย์ ต้องลองทำดู นะคะ DIY ด้วยตัวเองนะคะ มีวัสดุ ที่จะ นำมาทำกระทงก็จะมีขนมปังมีด เทียนวันเกิดดอกไม้ถ้วยธูปนะคะที่นวดแป้ง วิธีการทำล่ะคะ แน่นอนนักเรียน ขนมปังพอจะมีไหมลองมาทำดูซิ ใช้ที่นี่เขาใช้สัก2แผ่นนะคะ ขนมปัง2แผ่นตัดขอบออกไม่ตัดก็ได้นะ แต่ที่สำคัญคือนวดแป้งนวดคือ คลึงให้มันแบนๆทำให้แบนๆนะคะ จากนั้นเอามีด การใช้มีดต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะใช้กรรไกรก็ได้นะ ทำให้เป็นรูปดอกไม้ตามภาพที่4เลยนะคะ แล้ว เอาขนมปังเนี่ยหาถ้วยค่ะนักเรียนถ้วยที่ทนความร้อนนะ ค่อยๆเอาขนมปังซ้อนกัน2แผ่นเนี่ยทำเป็นรูปดอกไม้ซ้อนกัน2แผ่นสับหว่างนักเรียนก็จะได้ กระทงนะคะ แต่ยังใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ขนมปังมีลักษณะ ไม่แข็ง ไม่ใช่ของแข็งนะ มันนิ่มๆนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะใช้วิธีธรรมชาติคือนำไปตากแดด ตากแดดสัก หลายชั่วโมงอยู่ครึ่งวันน่ะ ลองดู ตากแดดต้องดูด้วยนะคะ ระวังมดนะ นอกจากนี้วิธีการที่ง่ายๆ สะดวกสบายทันสมัยก็ใช้เข้าไมโครเวฟ หรือเข้าหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ อยากจะบอกว่าใช้เวลาไม่นาน ถ้าไมโครเวฟใช้เวลาสั้นๆเลยค่ะ ดูด้วยนะไม่งั้นไหม้นะคะ ทีนี้เมื่อเอาออกมาแล้วนักเรียนก็จะได้กระทง ซึ่งมีลักษณะตั้งได้เนี่ย แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามแล้วไป ทดลองลอยดูนะคะ คุณครูอยากจะนำเสนอ สืบเนื่องจากที่เราเรียน เนื่องจากว่าเห็นว่าเราเรียนเรื่องวัสดุไปแล้ว เรียนเรื่องประเภทของวัสดุไปแล้วก็มาทบทวน วัสดุที่ใช้ทำกระทง ทวนนะ มีด ขนมปัง เทียนวันเกิด ดอกไม้ ถ้วย ที่นวดแป้ง ธูปอโรมา เคยได้ยินชื่อไหมคะ ธูปอโรมา เป็นธูปไหม ก็ลักษณะของธูปก็คือทำให้เกิดควันใช่ไหมคะ ทีนี้ธูปอโรมานั้นเนี่ยเขาทำมาจาก ผงไม้ นะ หรือว่าขี้เลื่อยของไม้หอมนะคะ เอามียางพาราด้วยผงบดยางบดผงยางบดขอโทษนะคะผงยางบดแล้วก็น้ำมาผสมกันปั้นขึ้นรูปนะคะ แต่งกลิ่นเติมสีก็จะได้สิ่ง ที่เราเรียกว่าธูปอโรมา นอกจากนี้ จำได้ไหมเอ่ยมีด ทำมาจากอะไรคะ ลองดูมีด ทำมาจากวัสดุสังเคราะห์ที่มีทั้ง ที่เป็นโลหะส่วนที่เป็นโลหะกับพอลิเมอร์ นะคะ วัสดุที่เรามีอยู่ในชีวิตประจำวันไม่จำเป็นต้องมีทำมาจากสิ่ง ใดสิ่งหนึ่งอันเดียวสิ่งเดียวเป็น สิ่งที่ทำอาจจะมีบางส่วน ทำมาจากอย่างหนึ่งอีกส่วนทำมาจากอย่างหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น นะคะเรียนลอง หาคำตอบดู แล้วตอบเข้ามานะคะว่า วัสดุที่ใช้ทำกระทงในภาพนี้ นะคะทำมาจากอะไรบ้างนะมีส่วนผสมของวัสดุใดบ้าง เป็นไงคะกระทงแบบวิทย์วิทย์ เป็นเพียงแนวคิดนะคะเห็น ว่าเป็นเทศกาลลอยกระทงเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียนของเราจึงมานำเสนอ นักเรียนอาจจะไปลองทำดูก็ได้ลองลอยดูที่บ้านของเรา นะคะแล้วพบกับความรู้ดีๆของวิทย์ใหม่นะคะ